ขอโทษนะคะน้องเชอถ้าพี่ไปกองถ่ายเร็วกว่านี้ก็คงช่วยน้องเชอไม่ให้วุ่นวายแบบนี้หรอกค่ะ
มาแล้วค่ะน้องเชอ นี่ค่ะ ผ้าอนามัยที่พี่ดีซื้อมาให้ใหม่ ตัวนี้ดีนะคะน้องเชอพี่ลีใช้ประจำใส่แล้วยังสบายไม่ shot feel ซึมซับดีน้องเชอก็น่าจะชอบค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องใส่ไปหรือยังลูก
เชอก็มีลองหาข้อมูลไว้บ้างแล้วอะค่ะแต่ก็ไม่เคยของจริงก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ให้พี่ช่วยไหมคะลูก
บ่ต้องเลยบ่ต้องเลยฮะเขามีแม่ยิ่งสอนหลายคนแล้วจะมีหมดลูกบ่สิไปสอนเขาเนี่ยฮะ
คอยก็ลืมข้าวแต่ว่าคอยเป็นห่วงน้องคอย ใครจะเหมือนแกฉันดูแต่โทรศัพท์
อะไรโทษทีครับพี่ผมกำลังดูคลิปสอนใส่ผ้าอนามัยอยู่เดี๋ยวรอบหน้าก็ไปสอนน้องเอง ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
โอ้ย ไม่ต้องวุ่นวายขนาดนั้นหรอกค่ะมันไม่ใช่เรื่องยากป่ะเดี๋ยวพี่ไปสอน
ไปในห้องน้ำเลยนะลูกนะไปสอนน้องหน่อย
ไปไหนอะ
ไปสอนน้องใส่ผ้าอนามัยเนี่ย
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไป
ไม่ได้ตามไม่ได้ตาม
เป็นเรื่องของผู้หญิงเขาเถอะ
ค่ะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวพี่พอลล่าจะสมมุติว่าอันนี้เป็นกางเกงในนะคะ แล้วเราก็เห็นไหมคะเขาจะมีแถบให้ดึงนี่ ดึงออกมา นี่นะคะแล้วก็จะลอกนี่ ออกมาเลยง่ายๆจากนั้นเราก็เอาที่มีแถบกาวเนี่ยนะคะ แปะตรงเป้ากางเกงในตรงนี้ แล้ว เราก็ดึง แถบนี้ออกฟึบมันจะเห็นเป็นปีกเงี้ยค่ะเอาปีกมันมาล็อกไว้ตรงเกงในทั้งสองข้างเลยมันก็จะนี่ติดแน่นเลยเห็นไหมคะ ง่าย
ๆเชื่อว่าเชอน่าจะทำได้นะคะ
เก่งมาก
โอ้ยพ่อทูลกระหม่อมมานี้ลูกมานี้อะไรเนี่ยไปยืนเฝ้าหน้าห้องน้ำเลยมันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงลูกตื่นเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ยพวกเธอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องเชอมาแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะนุ่น
น้องเชอจ๋าน้องเชอเมื่อกี้พี่ๆของน้องเดินกันให้พลาดเลยนะรู้อย่างก็ว่าหนูนะเข้าไปห้องผ่าตัดอย่างนั้นแหละ
หมุนอะไรก็พูดเวอร์ไปครับไม่ขนาดนั้นหรอก
โอ้ย แล้วใครล่ะคะที่โทรบอกกองว่ายกกองไปถ่ายพรุ่งนี้เลยไม่ค่อยเวอร์เลยนะคะ
อ๋อก็ผมเห็นว่ามันเย็นแล้วก็เลยไม่อยากไปไปมามาเปลืองน้ำมันเพราะยังมีถ่ายตั้งหลายคิว ฝีมือขนาดนี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อะไร เป็นยังไงบ้างลูก ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
คือเชอรู้สึกว่าเชอก็เตรียมพร้อมมานานแล้วนะคะ แต่พอถึงวันนี้จริงๆเนี่ยเชอก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกอยู่ดีค่ะ
เดี๋ยวนะคะน้องเชอน้องเชอเตรียมพร้อมมานานแล้วทำไมไม่เห็นบอกพวกพี่เลยคะลูกฮะ
คือเชอก็เตรียมตัวมานานหลายอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ตั้งแต่เพื่อนๆเชอเริ่มทยอยมีประจำเดือนกัน เชอก็เลยไปไล่ถามพี่ลี่พี่พอลล่านะไลแล้วก็พี่อ้อมอะค่ะว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็เลยซื้อผ้าอนามัยมาเตรียมไว้ในห้องอะค่ะ
นี่เชอทำไมไม่บอกพวกพี่หน่อยคือพวกพี่เนี่ยจะได้ช่วยกันเตรียมตัวด้วยไง จะได้แบบร่วมกันรับมืออะ
นั่นน่ะสิครับลูก
คือเชอก็เห็นพี่ซันยุ่งยุ่งด้วยไงคะ บางทีก็ต้องกินข้าวไปทำงานไปด้วย เชอก็เลยไม่อยากรบกวนนะคะ ส่วนพี่วิน เชอก็กลัวว่าถ้าบอกไปว่าเชอกำลังเตรียมตัวอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวพี่วินก็ต้องล้อเชอแน่ๆเลยอะค่ะ
นั่น นั่น
แล้ว
นั่น
ส่วนพี่เอิร์ธ
ขาลูก
เชอรู้นะคะว่าพี่เอิร์ธเป็นห่วงเชอมาก ก็เลยคอยถามว่าประจำเดือนมาหรือยังอะค่ะ แต่พอพี่เอิร์ธถามบ่อยๆ เชอรู้สึกว่าเชอเหมือนเด็กเลยอะค่ะ เชอก็เลยอยากจะทำให้พี่เอิร์ธเห็นว่าเชอสามารถจัดการด้วยตัวเองได้ วันนี้เชอขอโทษนะคะ ที่ทำให้กองเดือดร้อนนะคะ อุตส่าห์เตรียมตัวมาแล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะค่ะ
แต่ยังไงซะเนี่ย หนูเก่งมาก ๆ เลยนะคะ หนูโตขึ้นเยอะแล้วรู้ไหม
จริง ๆ นะเชอ คนเราเนี่ยต่อให้โตแค่ไหนเนี่ยมันก็ผิดพลาดกันได้ อย่าไปซีเรียสกับมัน ชิว
ใช่ โตขึ้นแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวกับการล้อเรื่องพวกนี้แล้ว
อุ้ยคุณวิน
อ๋อนี่แม่
อะไรคะเนี่ยฮะ ล้อน้องจนเรื่องวุ่นวายขนาดนี้แล้วยังไม่สำนึกอีกเหรอคะเนี่ย
ก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตกันละกัน ที่กำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่นะอ่ะถึงแม้ว่าเราจะเตรียมพร้อมขนาดไหนเนี่ย ชีวิตมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไปหรอก
โอ้โห นี่สอนดีๆ เป็นกับเขาเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ